อ่ะ
รอครับรอผู้ใดสบายดีทุกท่านเอฟซีไปไหนลุงไป
สวัสดีนะครับทุกคน มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะ
ไหน
เอ้ามีข่าวดีนะครับผม
อ่ะอันไหนนี่ป่ะ
ตรงนู้นก็ได้นะ
มันไม่มีที่วางเผื่อได้แกะมา
ก็
ก่อน
อ๋อเรื่องเหรออ๋อเรื่อง
กำลังจะไปลุยงานซะแล้ว
อ๋อลุยลุยลุย
บอกว่ามีข่าวดี
มีข่าวดีอะไร
ไอ้นู้นนู้นเอาแก้วกาแฟเลยนะ
อ่ะ
มาผมพูด
มารอดูของข้างในว่ามัน
เอาเป็นคนจับ
มีกล่องพัสดุกล่องใหญ่มา
มีอะไรนะครับ
อ่ะ
โอ้
ยังยังยัง เอาขออนุญาตนั่งเนาะนะครับนั่ง
ผมต้องขออนุญาตนั่งเลย
ครับผม
ผมขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะ
โอ้ได้ครับผม
เชิญครับ
ครับ
นี่มันไม่ใช่ของมึงมาไหม
ท่านนะมีข่าวดีนะท่านนะ
มา
โอ้วันนี้ก็นั่งด้วย
อ่ะโอเคเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านทุกช่องนะครับ ก็สืบเนื่องจากที่ข่าว ที่เราแจ้ง
ข่าวอ๋อข่าวที่ออกมาเมื่อวานเหรอ
ครับผม
ยัง
อ่ะเออถือไว้กับ แม่แรดนั่นแหละว่ามีของมาส่งถึงแม่แรดหนึ่งกล่องแล้วก็ทีมงานเราหนึ่งกล่องทีมงานยูทูบเบอร์ชายหนึ่งกล่อง นะครับนี่จิตอาสาหนึ่งกล่องเนี่ย ทีนี้แล้วก็คือ เราจะมาแกะกันในกล่องนี้นะฮะรายละเอียดอยู่ในนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะลูกพี่เลยในฐานะที่ลูกพี่หล่อที่สุด
เดี๋ยวพอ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 เออเออเดี๋ยวอยู่
อ่านี่อุสันฟังค่อยว่ากันไหม <laughs>
อืมไม่เคยเห็นเลยเนาะ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเลย
ผมเห็นนะ
ผมไม่พูดหรอกว่าอายุเยอะผมไม่เคยพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวอายุเยอะ
อืม
ลุยเลยครับลุย
เอามา
อะไร
ฮะ
ฮะ
อย่าง
อะไร
เลขที่ออก
สามงวดนี้
หนึ่งสาม
มันมันมีของ
ตั้งสำนักด้วยเหรอ
อะไรอะไร
อาจารย์เบา
น่าเกลียดมากเลยมือเจ้าอย่าอย่าชูมา
อาจารย์เบา
ตำหนักอาจารย์เบา
เออ
อ่ะ สั่นสั่นสั่นก่อน
เอ๊ะ
สั่นก่อน เอา
ขออนุญาตมันด้านใน
ของดีเลย
ข้างในคืออะไร
อืม
โอ้
ยังยัง ทีม อ่ะ
โอ้ หมวก
นี่ นี่รายละเอียดลูกพี่อ่าน
จดหมายด้วยจดหมายอ่าน
หมวกได้มาสี่ใบ
อ่า
มีสองคนเวลาไม่มีหรอกไม่อ่านหรอก
อะไรมีสองคนอะไร
อ่านไป
อ่ะมีสองคนเวลาทำงานไม่เห็นหมวกใส่ได้ให้ หนึ่งน้องเอิร์ธไป
อ้าวเดี๋ยวเลือกสี
น้องเลือก
มีชื่ออยู่
เออ
ไม่มีไม่มีสีอ่านก่อน
อ่านก่อนอ่านก่อน สองโกโกวา
โกโกไลท์
โกโกไลหนึ่ง
อ่า
อะไรเหรอไม่มีเหรอ
เหลืออีกสองใบ ตกลงกันว่าจะเลือกหรือจับฉลากสี่คน
อ่า
สองใบเราจับฉลากกัน
อ่า
ชุดบอลมีสองชุด
ไม่ต้องเป่าฉลากเป่ายิงชุบเอา
ชุดบอลมีสองชุดชุดกีฬาป่ะ
อ่า
เออ
เออตกลงกันเองจะเลือกหรือจับฉลากสี่คน
อ่า
โหงาน
เสื้อไซส์ L จะเลือกกันเองหรือจับฉลากก็ได้มีสามคนเอกกี้กับตันกูเลยไม่มีผมไป
เดี๋ยว
เออ
ฟัง
รอบที่แล้วจับได้แต่เสื้อตัวเล็กในกล่องจะมีเสื้อของเจเดกับแม่ปุ้ยรวมอยู่
โอ้
เสื้อแม่ปุ้ยตอนสั่งไปไม่รู้ว่ามีครอบเอว ลอย ไม่รู้ว่าถูกใจไหม
อื
อืมเลย
ม เสียงสะท้อนกลับเลย
ไม่รู้ผมผมผมอ่านไม่เข้าใจกันเลย
โอ้โห เออเอา
จะสรุปแล้ว
ตามที่พี่บ่าวพูดนะฮะรายละเอียดตามนี้เนาะคุณแม่ อ่าคุณแม่นกเนาะท่านแจ้งมานะครับเอาก็
อ๋อ
ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นกนะครับว่าขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ครับ ครับ
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสาธุครับผมเอา
ครับ
ถูกครับ
เราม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 าตามนี้เลย
ตามไหน
ตามที่คุณแม่ชี้แจงนี่เลยว่าอะไรเอาลองดูก่อนเอาหมวกเออ
เอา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 
โอ้โหจำเลย
เอาเอาไป สองคนนี้นี่จับนี่จับนี่จับฉลาก
ทีนี้เหลือ อ่าเหลือสองอัน
จับฉลาก
เออเดี๋ยวนะชุดกีฬา เสื้อปะ เอาลูกพี่นับดิเอาเอากลางออกดิมันอ่ะ
มามา
นี่นี่
มีชุดบอล
นี่นี่มีชื่อนี่เห็นไหม
โอ้มีชื่อมีชื่อ
มีชื่อแอดไน
เป็นไง
อ่านี่นี่ยังไม่มี อืมเอาเอาไม่
มีปุ้ย
แม่ปุ้ย
ปุ้ยเอา
แม่ปุ้ยแยกไว้
เจเด
เอาเจเดนี่เจเดเอาเจเด
เออ น้องเอิร์ธ
อ่าน้องเอิร์ธนี่เอ็มนี่ไซส์ที่แจ้งไปตอนนั้น
เออ อืม
ไซส์ L มีสามคนที่ว่าไซส์สามคนมีเอกกี้กับตันเก้าเราก็เลือกกันเอาคนละตัว
อืม อืม อืม
ครับผม
นี่แล้วก็เป็นเสื้อกีฬา
เออ
สองตัวที่ที่ที่ให้เราจับสลากนั่นนะพี่บาว
เออพี่บ่าวมีโอ้ พี่บ่าว กำลังใจแล้วนี่นี่
<laughs> อันนี้แม่ปุ้ย
เกือบไม่เกือบมาเจมีนกแล้ว
ไม่
โอ้มีอยู่โอ้ใช่ดินี่บ้ามันนี่
ก็ไม่
โอ้
คือ
ครับผมโอ้ย
ท่านจะ
เกือบมาเจมีนกไปเลยก็หมดแล้วเปล่าวะ
เอา ต้อง
โอ้ย
ท่านก็ให้ทุกคนคนละตัวเพียงแต่ว่ามันมีเศษที่มันเหลือแล้วให้เรามาเล่นเกมจับฉลากกัน
โอ้ยครับครับ โอ้
โอเค
ก็จะมีเสื้อสองตัว
ฟุตบอล
แล้วก็จะมีหมวกอีกอีก
ได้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 
หมวกอีกสองใบ
มานี่มานี่เร็ว
นี่หมวกอีกสองใบ
เราเสื้อเจ้าหน่อยเร็ว
เออเอาเอาเลย
อ่า อืม ให้เรา อะไรนะ เฮ้ยก้าวได้เสื้อยัง
เอ้านี่แอดไนนี่
ยังยังยังอยู่นี่อยู่นี่
เออไหน
เอ้า
ของเราของเรารวมกันอยู่สามตัวอยู่ตรงนี้
น้องไหน นี่เสื้อเสื้อน้องไหน
อ๋อนี่ไงเสื้อเรา
ใช่
โอ้โห
เอาเอาแบ่งแบ่งกันก่อนเนาะ
ใช่ไอ้ส่วนที่ท่านระบุมาเราก็
อ่าเอาแลกแยกไปก่อน
ผมยี่ห้อนี้ผมชอบมากอัน Under Armour Under Armour
งั้นผมก็
นี่ไนท์ไนท์หรือเปล่าไนกี้หรือ
อ่ะ
พี่
เปล่า
เก้า
เอาตัวไหน
ไหน
ได้หมด
เออ
พี่เอานี่นะ
ไนกี้อีเล็ก
นี่ได้กลม
เดี๋ยวผมเลือกให้คนคนละก็ได้
เสื้อเสื้อดีเลยยี่ห้อนี้ เลยว่ะ
ขอบคุณครับ เอาแยกก่อน เอาเจเด
มันน่ารักจังเลย
นี่ผมตัวนี้เลยพี่
เด อันนี้ไม่รู้ว่า
เดเดมเดมเดม
เออเดไม่เอาให้
ไปยี่ห้อด้วยนะนี่
อาโบไอดัส
นี่
เอา
อ่าอันนี้ให้เด
เนี่ย
อ่ะ ส่วนนี้
นี่
เฮ้ยของผมก็มียี่ห้อนั้น
นี่นี่ยี่ห้ออะไร
อันนี้
อุราอุตัง
ยี่ห้ออะไร
ลูกพี่
นะ
ของของไม่ปุ้ยนั่นนี่สองอันใช่ไหม
เอาไปไปไป
ครับผม
ขอบคุณครับ
เออไปไป
แม่ปุ้ยนี่
อ่ะ
นี่ของผมได้แล้วนะ
คือใครอ่ะ
เอาจะพิลักกัน
เอานี่น้องเอิร์ธ
แล้วก็ส่วน
อ่า
นี่
ที่เหลือ
น้องเอิร์
ให้อะไร
อ่า
ธอ่ะ
ให้อะไรให้อะไร
น้องเอิร์ธให้ไปเลย
ให้อะไรให้อะไร
ครับ อ่ะ
สี่คนสี่คนสี่คน
สี่คน
สี่คนเพราะว่าไม่ต้องจับ
ชัดแล้ว
ไอ้มาสี่คนบอจะลังชนะเอา
สลาก เป่าเป่ายิงฉุบไหม
จะจับสลากจับสลากสี่คน
ไม่ได้ไม่ได้สี่คนเอา ทำเลย
นี่นี่ไงที่ท่านบอกอ่ะ
เอาอะไรทำสลาก มีหมวกนี่เหรอ
มีได้กินแล้ว
เหลือสอง
มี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 กลางวันแล้ว
อ่า
นี่เหรออันนี้ของ
มีกองมีกองอยู่
นี่นี่นี่มี
ใช่เพราะว่า
นี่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 ยังไงยังไง
ผมผมจำได้แล้วนี่
ยังไงยังไงนี่
อ่า
มุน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 
นี่นี่เอาน้องเอิร์ธหมวก
เอาเหรอ
ไอ้มาสี่คน
อันนี้หรือเปล่า เออนี่ก็ได้
เล่นเกมกันเล็กๆน้อยๆนะ
หรือเอาสีนั้น
ไอ้มาสี่
เครียดเครียด
อ่าเดียวกันไม่เป็นไรหมวกเอิร์ธเอิร์ธได้หมวกแล้วนะฮะงั้นเอางั้นเอาชื่อผม
อันนี้ ชอบมากเลยชอบมากเลย
เอาชื่อเอิร์ธ เอาอย่างนี้เลย
มีมีใครบ้างที่จะต้องจับพี่
พี่เบา
สี่คนสี่คนสี่คน
สี่คนเราที่เราได้คนละชิ้นไงแล้วเดี๋ยวเออ
พี่เบาอยากได้นี่บอก
เอาเราห้าคนอยู่หรอ
ผมด้วย
ไม่ใช่
อะไร
กัปตันไม่ กูได้ได้หมู
เออเขาได้หมวกไปแล้วแม่เขาเจาะจงให้เลยเพราะว่าสองคนเนี่ยไม่ชอบไม่ใส่หมวกทำงาน
ไอ้มาสี่คนไอ้มาสี่คนมา
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย
ทีนี้เหลือชุดกีฬาเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
เดี๋ยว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 ผมบ้างนะผม
ผม
ผมพี่เอก
เดี๋ยวผม
อ่าในอ่า
พี่บ่าวพี่นาย โอเค
ในหมายเลขเมื่อกี้คุณพี่เอาว่างดูว่างดู
ของมีอะไรบ้าง เอาของมาวางก่อน
เอาไฟไฟมาไฟ
ว่างว่างว่าง
เดี๋ยวจะแจ้ง
ใช่อะไร
ไฟ
ให้ไป
รายละเอียดเอฟ
นี่
ซี ก่อนอ่ะเอิร์ธไม่ได้จับเอิร์ธถือไว้ก่อน
ฮะ
ไฟคิมนี่เลย
เอาปล่อยเขียนไว้เมื่อกี้ไปใส่เมื่อกี้
อยู่บนนี้ป่ะอยู่บนนี้เหรอ
ไหนนี่เหรอนี่เหรอ
เออนี่ไง
อ๋อไอ้เขียนเมื่อกี้
จะ
นี่นี่ไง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 
อ๋อเขียนไอ้นี่เหรอ
จะมีของทั้งหมด
อ่านี่หนึ่งสองสามสี่
มีหมวกสองใบ
นี่ อ่าแล้วก็จับสลาก
แล้วก็มีเสื้อกีฬาสอง
อืม
รวมกันเป็นสี่
อ่า
แล้วก็จะมาจับฉลาก
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ยัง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 
ใครได้เบอร์อะไรก็หยิบชิ้นนั้นไปนะก็จะมีหมวก
อ่า
อ่า
มีเสื้อมีหมวกมีเสื้อ
เออ
อืม
แล้วก็ในนี้จะมีตัวเลขทั้งหมดสี่
อันนี้สี่คนนี้ได้หมดทุกคนแต่ใคร
สีโบทำไปแล้ว
อ๋อ
ได้ตัวไหน
อ่า
ตัวตัวเลขคือรางวัลหมดเลย
ใช่ได้หมดทุกคน
ใช่หนึ่งสองสามสี่อยู่ที่ว่าใครจะได้
เพียงแต่ว่าใครจะได้รางวัลไหน
เออ
อะไร
แค่นั้นเอง
โอ้ไอ้มาสี่คนไอ้
เฮ้ย
ยัง
มาสี่
อ่ะให้พี่บ่าวก่อนเลย
เอา พี่
เห็นไหม
เอา
พี่บ่าวในฐานะอายุเยอะสุดเดี๋ยว
มา
เออเอา
ผมทีหลังเลยเอา
เอา
ไอ้มาสี่คน
ไม่ผมคนสุดท้ายเอง
เอาเหรอ
ผมคนสุดท้าย
อ่ะ
โอเคเราจะ
เอาพี่บ่าวก่อนคนเลข
อ่าพี่บ่าว
อย่าอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะเปิดพร้อมกันนะ
พี่บ่าวแล้วก็พี่เอกอ่ะ
เปิดพร้อมกันนะ
เออ
เออม้วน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 
เอาเอิร์ธม้วนดีแล้วใช่ไหม
ม้วนสองนาปะ
<laughs>
นี่นะ
มีการด่าเบอร์เบอร์สองหนาไหม
เอาพี่ดูด้วยพี่ดูด้วยเออหยิบไปแล้ว
ไอ้มาสี่คนไอ้มา
มาพี่
อ่ะอ่ะ
สี่คน
เอาก็ถือดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวน้าเป็นคนหยิบด้วย
มีการวางด้วย จอง มีจอง
อืม เอาต่อไปพี่นาย
อืมเอาไหน
อ่ะ
เอา
เดี๋ยวผม
รางวัลสุดท้ายเลย
ผมเนี่ยอันไหนก็ได้เพราะดูแล้วไม่รู้อยากได้อันไหน
ผมจะได้หมดอ่ะ
ทำไมมันหยิบยากจังเลย
สาธุเพียง
ไอ้มาสี่คน
เออ
เอาเป็นเสื้อสีแดง
เอา
พี่บ่าวชอบอันนี้
เสื้อ
อ่ะ
เออ
สีแดงแข่งกับพี่บ่าว
ผมกลัวพี่บ่าวไม่ได้มากเลย
คนอยากได้ยังไม่ได้
เสื้อสีแดงแข่งกับพี่บ่าว
เอา เอาเอามาเลยรวมกันนะ
เอาเลขสองเลขสอง
สอง เย้
เอ้าเลขสองจริงด้วย
โอ้ ยหาย
ผมบอกแล้วว่าเสื้อสีแดงแข่งกับพี่บ่าว
เอาดูนะพี่ได้เบอร์อะไร
วันนึงวันนึงวันนึง
เบอร์หนึ่ง
โอ้ย
กัปตันเบอร์สอง
ใจ
เบอร์สองครับผมเบอร์สอง
ผมได้เบอร์สามผมได้เบอร์
แต่
ป้ายด้วยป้าย
สาม
ผม
ด้วยนี่
สงสัยจะเบอร์สี่แล้วนี่
โอ้แต่
ถ้าคุณเบอร์สี่แล้ว
เอ้า
นั่นไงครบทุกคน
ผมเบอร์สองนะ
ทำไมไม่ชนะชนะมาต้อง
ผมได้ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ได้แล้วนี่
ไซส์ไซส์ที่
อ่ะ
ชูป้าย
ผมใส่ได้ด้วย
เออ
พี่บ่าวพี่บ่าวชูเบอร์ด้วยชู
ชูชูเบอร์ด้วยนี่ครบเลยนี่
ชูเบอร์ด้วย
โชว์แล้ว
ครบนี่
โมโหแล้ว
โง่แล้ว นี่
อยากได้
ผมได้เบอร์สาม
ได้เสื้อจะได้หมวก เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเอาเสื้อสีแดงแข่งกับพี่บ่าว
ผมว่าอยู่ผมไม่ยังไม่น่าพูดปากปาก
ได้จริงๆเลยสิ
โชค
เอา
ที่สำคัญ
ขอบคุณครับผม
อ่าแล้วแล้ว
ครับ
เสื้อที่ผมได้มันเป็นเบอร์ที่ผมใส่ได้ด้วย
อ๋อเหรอ ใช่ไหม
นะเห็นไหม
เออ เบอร์ เอ็กซ์ แอล
ของเลือกเราไม่ใช่เราเลือกของพี่
ไม่ ไม่
พี่บ่าวเหมาะแล้วแหละกับหมวก
ผมจะได้มุ้ยมุ้ยไม่ค่อย
อันนี้ผมก็อยากได้รู้ไหมว่าผมมองหาอยู่หมวกปีกใบแบบเนี้ย
ขอบคุณ
อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีดีกว่า
สวยมากเลยเอาเอาเอา
คุณแม่นกมากๆเลยครับเมตตาส่งของดีๆมาให้พวกเราได้ใช้กันเนาะ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ ครับผม
พี่บ่าวเป็นตัวแทนอวยพร
เอาเอาเอา
เอาเอาเดี๋ยวผมไม่คุย
เออใครก็ได้
ไอ้กี่เลย
เอาโอเคครับ
ครับครับ
งั้นก็นะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ
คุณแม่นกนะครับ ที่เมตตาทีมงานพวกเราแล้วครับ ขอให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ สาธุครับขอบคุณคร
ผมสาธุครั
บครับผมัอ่ะ
บโอ้ได้เสื้อสองตัวเลยผม
นี่นี่จริงเหรอ
ผมเป็น
นี่มันเป็นชุด
ขึ้นเลย
เอ้านี่ก็เป็นชุดเหรอนี่
เป็นชุดเป็นชุด
ไอ้ย่า
มีเก่งด้วย
เอาเลย เดี๋ยวกัปตัน
ครับผม
เปิดให้ช้ำไปเลยเปิดให้ช้ำใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
ไม่เปิดแล้วกลับ
ไปเลยเปิด
เปิดเปิดให้พี่
บ้านเลย
เปิดเปิดให้แกเจ็บใจหน่อย
บ่าวดูกัน
เอากลับไปแล้ว
เปิดให้ช้ำใจไปเลย
มีคนแรกด้วยนะ
หยิบคนเลย
อ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดชูพี่บ่าว
โอ้ย ไอ้หมูหมูขยอนนี่ว่ะ
โอ้ยนี่เราหมวกเนี่ยดีเฮ้ย
มัน not มัน not not fresh not fresh
นี่ของแท้นะพี่
เต้เล็บอ่ะ
ผมมองอยู่ผมกำลังอยากได้หมวกใบนี้มากเลย
โอ้ เอ็กแอล ด้วย
ทำยังไงจะเปิดจะเปิดเก่งเก่งสีดำด้วย
อืมกางเกง
โอ้กางเกงด้วยโอ้
ผมชอบสีดำนี่
กางเกงสีดำ
ดำแดงผมชอบแล้ว
เสื้อสีแดง
ทีมอะไรอ่ะ
โอ้หอมยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อนี้
แบบนี้
อาร์เซนอล
โอ้สุดยอดจัง
ย่ออะไรย่ออะไร
ไม่รู้
เอา เดี๋ยวสิ
พี่บ่าวสุดครับ
พี่ผมได้แล้ว
สิ่งที่พี่บ่าวต้องการ
โอ้ยกัปตันเอ้ยเราไม่นาน
กบ
อ่าสนุกสนานกันไปครับผม
ไม่สนุกเลย
เกมกีฬาเกมกีฬา
มา
โอ้ย
ครับ
เออ
สนานกันไปเนาะ
ก็รีแลกซ์
ฝากไว้ตัวนี้ทุกท่านสวัสดีครับ
คลายเครียดคลายเครียด
ระหว่างงานนะฮะคลายเครียดนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่นกมากนะฮะที่ทำ ให้พวกเรามีความสุขแล้วก็ได้สิ่งของที่คุณแม่ส่งมานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะคลิปนี้สวัสดีครับผม